สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระพุธนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธค่ะเป็นตัวแทนของปากของคำพูดของการสื่อสารการเจรจา และเป็นตัวแทนของเอกสารสัญญงสัญญาต่างๆค่ะ การโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนนะคะ และการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ได้เคลื่อนเข้าสู่ราศีมีนค่ะ การมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธมาร่วมกันที่ราศีมีน จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เราไปเช็คกันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณนะคะ ในช่วงวันที่ สิบแปด มีนาคมไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน เข้าทับดวงชะตาเกิด เข้าทับจุดเกิดของคุณนั่นเองค่ะ และอย่างที่สมัยบอกไปดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน พันธุหมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนะคะ และดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอีกภพเรือนหนึ่ง ปัตตนิหมายถึงคนรัก คู่รัก คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner หมายถึงการปฏิสัมพันธ์นะคะ หมายถึงการร่วมมือการร่วมลงทุนนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ในช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรเข้าทับดวงชะตาแบบนี้ มีเกณฑ์ที่หลายๆคนหลายๆท่านจะได้คิดถึงเรื่องการแต่งงาน จะได้คิดถึงเรื่องการเป็นนายตัวเองนะคะ ได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว บางคนทำงานประจำอยากจะมามีกิจการเป็นของตัวเอง อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องลาออกจากงานประจำแต่มามีงานเสริม มามีอาชีพเสริมเป็นของตัวเองนะคะ หรือบางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานเลยก็เป็นไปได้นะคะ ได้เจอกับคนที่ถูกใจ ได้เจอกับคนที่ใช่ ได้คุยกันวางแผนอนาคตร่วมกัน เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้มองถึงอนาคตมากขึ้น และสำหรับใครที่แต่งงานแต่งการแล้วมีบุตรมีลูกแล้วนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการวางแผนอนาคต วางแผนครอบครัว แบ่งที่แบ่งทางให้ลูกนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันกับลูก ลูกกำลังจะเข้าเรียนต่อกำลังจะเข้าศึกษาต่อ มันเหมือนเป็นจังหวะจุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงภายในครอบครัวของคุณนะคะ จากที่เคยมั่นคงในระดับหนึ่งก็จะมีความมั่นคง จะมีความชัดเจน เพิ่มขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งมันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ จังหวะที่ดาวพระพุธโคจรเข้าทับดวงชะตานี้ จะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีน ได้ข้องเกี่ยวกับเอกสารสัญญงสัญญานิติกรรม บางคนต้องขอใบอนุญาต ต่อใบอนุญาตได้เซ็นสัญญานะคะ ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ได้มีเอกสารจากทางราชการส่งมา ได้ข้องเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชน การย้ายทะเบียนบ้าน เอกสารที่ข้องเกี่ยวกับการกู้สัญญา กู้หนี้ กู้ยืมสิน จากธนาคารหรือจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ค่ะ หรือบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมีน อาจจะได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน รถที่ดิน จัดการหลักทรัพย์ต่างๆ ซื้อบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ซื้อรถแลกเปลี่ยนรถ maintenance รถต่างๆ นานาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ และจะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรเข้าทับดวงชะตาเกิดของคุณในครั้งนี้ไม่ได้มาดวงเดียวตามลำพังค่ะ ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์มาก่อนหน้านี้นะคะ มาตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมแล้ว ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ อริหมายถึงอุปสรรค อริหมายถึงปัญหาความขัดแย้งข้อพิพาท อริหมายถึงอารมณ์ที่เป็นลักษณะของความโกรธโมโหโทโสลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดิน เรื่องยุ่งยากใจที่เกี่ยวกับคนรักคู่รักมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะต้องขอบอกกันตามตรงว่ามันมีทั้งด้านดี และมีทั้งด้านที่ต้องระมัดระวัง เพราะดาวอริเข้าทับดวงชะตา อุปสรรคปัญหาแน่นอนว่าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คุณจะจัดการมันได้ เพราะดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์สองดาวนี้เป็นดาวคู่ของการ เอ่อ เป็นคู่ดาวของการแก้ปัญหา เป็นคู่ดาวของสติปัญญาค่ะ เป็นคู่ดาวของการใช้ความสามารถใช้ศักยภาพของตัวคุณ คุณมีความสามารถอะไร คุณสามารถคิดอะไร มีไอเดียอะไร หาทางออกอะไร เอามา adapt ใช้กับปัญหาที่คุณได้พบได้เจอในช่วงนี้เลยนะ อีกประการหนึ่งนะคะ อารมณ์ของคุณมันจะแปรปรวนง่าย อารมณ์ของคุณจะหงุดหงิดง่าย ต้องควบคุมเรื่องนี้นะคะ พอเวลาเราหงุดหงิด อันนี้เป็นปกติของมนุษย์เลยนะ เวลาเราหงุดหงิด เวลาเราโมโห เรามักจะคิดอะไรไม่ค่อยออกค่ะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการหงุดหงิด หลีกเลี่ยงคำพูดที่มันเป็นคำพูดลบๆนะคะ หลีกเลี่ยงการปะทะนะ เรารู้ว่าช่วงนี้อารมณ์เราค่อนข้างแปรปรวน อย่าอยู่ในกลุ่มสังคม อย่าอยู่ในบรรยากาศที่มันจะมีการปะทะ อย่าอยู่ในกลุ่มบรรยากาศที่มันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะ ถ้าเจอเหตุการณ์เหล่านั้นเดินออกมาค่ะ หลีกตัวออกมาค่ะนะคะ มาสงบติ เอ่อ สงบสติ สงบจิต สงบใจก่อน แล้วค่อยเข้าไปเคลียร์ใหม่ เข้าไปคุยใหม่แบบนี้จะดีกว่านะคะ และชาวลัคนาราศีมีนคะ คุณจะพูดจะจาอะไรนะ ก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะคะ ลดการปะทะจะดีที่สุดอย่างที่สมัยบอกไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมีทางออก จะคลี่คลาย จะแก้ปัญหาได้ดีค่ะในด้านของการเงินนะคะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ มีคนทำให้เสียเงิน หรือไม่เช่นนั้นอาจจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดี เพราะดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวของชื่อเสียงนะคะ เป็นดาวของความเคารพยำเกรง อาจจะมีคนพูดถึงคุณในทางที่เสียเสียหายหายก็เป็นไปได้นะคะ ดาวพระพุธมาทับดวงชะตาเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้จะสามารถช่วยกลบเรื่องราวที่ไม่ดีให้ออกไปค่ะ จะช่วยแก้ปัญหา จะช่วยหนุน จะช่วยเสริมสร้างความมีบารมี ทำให้ลูกหลานบริวารพนักงานของคุณเกิดความเคารพยำเกรงได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ อีกประการหนึ่งที่อยากจะบอกอยากจะกล่าวชาวลัคนาราศีมีนไว้ในช่วงนี้ ถ้าเกิดเป็นงานที่อยู่เบื้องหลัง งานที่ไม่ต้องออกสื่อออกกล้อง งานที่ไม่ต้องออกหน้าออกตาจะมีมุมที่ดี อย่างเช่นงานออนไลน์นะคะ อย่างเช่นงานที่เป็นลักษณะของที่ปรึกษานะ งานฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่างานระบบต่างๆนานา การวางแผนต่างๆนานา อันนี้ถือว่าโอเคและไปได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ